เอาละครับผมมาพูดถึงตัว กาวนะครับผมหม้อใหญ่ ต้องเป็นกระป๋องใหญ่ใช่ไหม 1.5 แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวกันนะครับผม รีบไปทำกันนะครับผมใครที่ยังไม่มี daomaker KYC นะครับผมก็ไปทำกันเถอะนะครับผมก็จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะ เอาตรงๆจากหัวจิตหัวใจผมนะครับผมการทำ KYC ของตัว daomaker โคตรง่ายเลยนะครับง่ายที่สุดแล้วล่ะใน 3 โลกนี้นะครับผม ง่ายที่สุดใน 3 โลกธาตุแล้วนะฮะอันนี้ผม congratulation นะครับผมได้ 51% นะครับผมที่มีโอกาสได้รับนะครับตัวซึ่งมีคนลงไปเยอะชิหายเลยนะฮะตอนนี้10,000แล้วนะครับผม ซึ่งเอาจริง total asset connect เนี่ยประมาณ 155 ล้านนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมอบโอกาสอันดีให้กับผมนะครับผมที่จะไปซื้อเหรียญนะฮะ referral ได้นะครับผมก็มาบอกกันได้ ผมไม่ได้มีเก็บไว้ในกระเป๋านะครับถึง10,000 ดอลถ้าเก็บถึง10,000 ดอลจะได้ 10 คะแนนนะครับผมหรือมีDAO Power หรือก็คือ stake นะครับผม DAO นะครับผมก็จะได้คะแนนตรงส่วนนี้เพิ่มนะครับในสกอร์นะฮะ แต่คุณสามารถที่จะกดลิงก์ผมได้ฮะแต่จริงๆก็ไม่ต้องกดก็ได้ฮะแล้วแต่คุณแหละสบายๆนะครับผมก็เป็นโอกาสอันดีนะฮะนี่คือลอตเตอรี่ล้วนๆเลยนะฮะมันคือลอตเตอรี่นะฮะ แต่ถ้าคุณได้ปุ๊บคุณต้องมีตังเตรียมไว้ด้วยนะครับผมไม่ใช่คุณไม่มีตังเตรียมไว้นะฮะแล้วคุณก็จะ ไม่ได้โอกาสนั้นนะครับก็ลองคิดให้ดีให้รอบคอบนะครับผมว่าจะเอาดีไหมนะฮะมี 2 ส่วนครับ BUSD กับ DAO นะครับผมก็คือเหรียญ DAO นะครับผมกับเหรียญ BUSD นะครับผม ผมคิดว่ามันไม่ยากจนเกินไปนะครับผมที่คุณอยากจะเข้าซื้อมีเวลา 8 วัน 18 ชั่วโมงนะครับในรอบ Public Rounds นะครับผมเอาง่ายๆแค่คุณกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็กด Connect Wallet ปกตินะครับผมถ้าคุณไม่ได้ KYC คุณก็ KYC ซะนะครับผมถ้าคุณยังไม่ เห็นวิธีการ KYC นะฮะ คุณก็สามารถที่จะไอ้นี่ได้นะครับผม เดี๋ยวนะผม Connect Wallet ไปแล้วดีกว่าDAO Maker แม่งทำให้หงุดหงิดอีกอะ เดี๋ยวนะฮะขออนุญาตนะครับ เฮ้ยนาย ทำไมนายไปเชื่อมต่อกับ MetaMask ล่ะนาย เอาอีก error อีก เออช่างมันเถอะไม่เป็นไร เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับผมไม่ใช่ผมไปเชื่อมต่อผิดเหรอ <laughs> ชิหายเลยนะ อันนี้ DAO Maker ปกตินะครับผมเข้าทาง Twitter ก็ได้ไม่ต้องเข้าตามลิงก์ผมนะครับผม Connect Wallet โอเคเรียบร้อยแล้ว ก็เรียบร้อยได้โอ้ชีวิตรันทดจริงๆแหละ คือคุณสามารถ stake ได้ผมเคยทำ stake ทำ Start Stake DAO ไว้นะครับผมให้คุณดูเมื่อนานมาแล้วนะครับผม ก็จะไปดูก็ได้ฮะแล้วแต่คุณนะครับผมแต่เอาตรงแล้วก็ทำลอตเตอรี่เลยก็ได้ครับผมถ้าอยากจะลุ้นนะฮะ เขากดเข้ามาตรงนี้นะครับ Products นะครับผมเลือก DAO Launchpad นะครับเลือกไปที่ Cryptogpt นะครับผมแล้วก็ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับผมมีโอกาสนะครับผมลุ้นรับนะครับซึ่งเอาตรงๆแล้วเนี่ยลอตเตอรี่ มันก็เป็นตั๋วใบหนึ่งนะครับผมที่คุณเข้าไปเพื่อที่คุณจะเข้าไปซื้อนะครับผม แล้วก็ถ้าคุณได้เยอะขึ้นคุณก็มีโอกาสได้ตั๋วหลายใบนะครับผมเต็มที่สุดก็ได้10 ดอลนะไอ้10ใบนะครับผม10 ticket นะครับ1,000 ดอลลาร์นะครับผม แต่โอกาสที่คุณจะได้รับกลับมาเยอะขนาดไหนผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่า มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะคุณ Twitter follower นะครับผมติดตามก็ได้ 5 สกอร์แล้ว ถ้าคุณมีตังในกระเป๋าอีกคุณก็ได้เพิ่มไปอีกนะครับผม Connect Challenge นะครับผมก็จะมี referral นะมีคนกด โอ้มีคนกด referral ผมด้วยฮะ ขอบคุณมากนะครับผมที่มากด referral ให้ผมนะครับ เอาตรงๆก็เพิ่มเนี่ยคนหนึ่งก็เพิ่ม 0.06 นะฮะ เท่าไหร่แล้วครับผมถึงจะได้คะแนนเยอะมามหาศาลขนาดนั้นก็ 10 คน 100 คน 1,000 คน คือมันต้องเยอะจริงๆนะครับ referral score มันถึงจะได้เยอะนะ ซึ่งเอาตรงสำหรับผมผมก็มองว่า 51% 45% ก็ถือเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับผม 200 ดอลได้มาก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนะครับผมเป็น 2,000 นะครับผมแต่อันนี้เป็นการคาดคะเนของผมนะครับผมไม่ใช่คำชี้นำทางการเงินนะครับผมแล้วอีกอย่างก็คือโอกาสที่คุณจะได้รับมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าคุณจะต้องซื้อดาวเพื่อจะไป stake ในตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ผมไม่แนะนำเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงก็ตามนี่คือโอกาสของคุณเองนะครับผมถ้าคุณอยากจะลองเข้ามาร่วมสนุกนะครับผมแล้วก็เตรียมเงินไว้ด้วยนะเว้ยไม่ใช่ร่วมสนุกแล้วไม่เตรียมเงินนะเดี๋ยว ได้มาแล้วจะ sad นะครับ คือในกระแสหลักของ AI ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเปรี้ยงป้างพอสมควรเนาะได้มาก็ขายไปนะครับผมไม่อยากอย่าโลภมากนะฮะขึ้นมาเท่าตัว 2 เท่าตัวขายทิ้งแม่งไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะฮะดูกระแสด้วยนะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ว่าคุณจะอ๋อใช่ ชวน 5 คนได้ 10%เว้ยเอามันจะมีตัวนี้ล็อก milestone อยู่นะครับผมซึ่งถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละมันมีตัวเปอร์เซ็นต์ percentage นะครับผมซึ่งเราอาจจะไม่ได้ตามเป้าขนาดนั้นนะครับใน 10%ของเรานะครับผมประมาณนี้อ๋อลืมไปมันคือ current score ของ 10%ใช่ไหมเออ of that score ใช่ครับประมาณนั้นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับผมนี่คือโอกาสอีกอย่างหนึ่งของคุณไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ